5 สิ่งสำคัญต้องพิจารณาก่อนตัดสินใจซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์ จากสถานการณ์ในปัจจุบันที่เราจำเป็นจะต้องใช้รถใช้ถนนกันเป็นประจำ และมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องรักษาระยะห่างกับบุคคลอื่นๆเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรค การซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์เป็นหนึ่งในตัวช่วยที่จะเข้ามาลดความกังวลและเพิ่มความสะดวกสบายในการซื้อประกันได้เป็นอย่างดี เพราะนอกจากจะไม่ต้องเดินทางติดต่อกับเจ้าหน้าที่หรือโบรกเกอร์ประกันเองแล้ว ก็ยังสามารถซื้อประกันผ่านทางออนไลน์ได้อย่างง่ายดาย สะดวกและไม่วุ่นวายอีกด้วย แต่ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์ เราควรที่จะต้องพิจารณาและทำความเข้าใจรายละเอียดเหล่านี้ให้ดีเสียก่อน เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจว่าเราจะซื้อประกันกับบริษัทประกันภัยที่ไหนดี เลือกประเภทของประกันรถยนต์ที่ต้องการซื้อ ประกันรถยนต์แต่ละประเภทมีความแตกต่างกันออกไป ทั้งในเรื่องของความคุ้มครองเบี้ยประกันภัย ความคุ้มครองที่ครอบคลุมไปจนถึงรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ ซึ่งประเภทของประกันรถยนต์ออนไลน์จะมีทั้งประกันรถยนต์ชั้น 1 2 2+3 3 บวกเป็นต้น ซึ่งประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งจะเป็นประกันที่มีความคุ้มครองที่ครอบคลุม สามารถแยกย่อยรายละเอียดต่างๆได้ทำให้เราจำเป็นจะต้องศึกษารายละเอียดของส่วนนี้ให้ดี และอย่าลืมที่จะเปรียบเทียบกับหลายๆบริษัท เนื่องจากข้อมูลเหล่านี้ก็จะแตกต่างกันออกไป ไลฟ์สไตล์และความเสี่ยงในการใช้รถ ไลฟ์สไตล์ในการใช้รถถือเป็นปัจจัยสำคัญในการเลือกซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะการใช้รถ ใช้รถในเมืองหรือต่างจังหวัดปริมาณการใช้รถยนต์ต่อสัปดาห์เส้นทางการใช้รถในแต่ละวันรวมไปถึงความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในการขับรถเป็นต้นซึ่งรายละเอียดเหล่านี้ก็คือเป็นหนึ่งในสิ่งที่กำหนดคุณสมบัติต่างๆเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจทุนประกันและความคุ้มครองในการใช้งาน เบี้ยประกันทุนประกันและความคุ้มครองคือสิ่งที่เชื่อมโยงกันในการตัดสินใจซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์ เพราะเบี้ยประกันที่แตกต่างกันนั้น จะทำให้ทุนประกันและความคุ้มครองแตกต่างกันออกไป เช่นบางบริษัทมีเบี้ยประกันที่ถูกกว่า แต่ให้ความคุ้มครองเพียงแค่ 70% ของราคารถเมื่อเทียบกับอีกบริษัทหนึ่งที่มีเบี้ยประกันแพงกว่าที่แรก แต่ให้ความคุ้มครอง 90% ของราคารถนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้องพิจารณาให้ดีๆ เพราะว่าความคุ้มครองนั้นส่งผลต่อเบี้ยประกันและค่าใช้จ่ายต่างๆกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น ซ่อมศูนย์หรือซ่อมอู่ อีกหนึ่งคำถามที่จำเป็นจะต้องพิจารณาให้ดีก็คือประเภทของการส่งรถยนต์เข้าซ่อม หลายๆ ครั้งเราอาจจะไม่ทราบว่าการซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์นั้นเราจะสามารถเลือกซ่อมรถยนต์ได้2ประเภทด้วยกัน นั่นคือซ่อมที่ศูนย์บริการรถยนต์ยี่ห้อนั้นๆหรือซ่อมที่อู่ซ่อมรถทั่วไปทั้งนอกเครือและในเครือข่ายบริษัทประกัน รายละเอียดในส่วนนี้ก็จะมีผลในการตัดสินใจเลือกซื้อประกันด้วยเช่นกัน ชื่อเสียงของบริษัทประกันภัยเพื่อความมั่นใจในการซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์ การพิจารณาถึงชื่อเสียงของบริษัทประกันภัยถือเป็นสิ่งสำคัญว่ามีความมั่นคงมากน้อยเพียงใด ประวัติการเคลมให้ลูกค้าดีแค่ไหน รวมไปถึงเรื่องของการติดต่อในช่วงที่เกิดเหตุนั้นรวดเร็วหรือไม่ ถือเป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กันทำให้เราสามารถไว้วางใจได้ว่าบริษัทนั้นๆจะให้ความคุ้มครองและดูแลรถของเราได้จริงๆและนี่คือ 5 สิ่งที่คุณควรจะต้องพิจารณาก่อนที่จะตัดสินใจในการเลือกซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประเภทของประกันภัย ไลฟ์สไตล์ในการขับขี่ทุนประกันประเภทของการซ่อม และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือชื่อเสียงของบริษัทประกันภัย ซึ่งข้อมูลเหล่านี้อย่าลืมว่าจะเป็นตัวกำหนดเกี่ยวกับเบี้ยประกันที่คุณจะต้องจ่ายในแต่ละปี นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ว่าคุณควรที่จะต้องพิจารณาให้ดี เพื่อความคุ้มค่าที่สุดสำหรับรถของคุณ